สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาชมอีกหนึ่งอาชีพเสริมคือการกรีดยางนะครับและก็ การปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับที่ผมทำไว้ตอนนี้นะครับเพิ่นงอกเลื้อยขึ้นมาตามต้นยางแต่ว่าบ่อยากลื้อออกนะครับเพราะว่าเสียดายนะครับเพราะว่าต้นใหญ่อย่างนี้ต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับผม นี่คือสาเหตุบ่ค่อยว่างไปเลยนะครับเนื่องจาก มีหลายกิจกรรมในการทำนะครับผม นี่มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมราคายางค่อนข้างที่จะดีกะลอง เอ่อเปิดกรีดเบิ่งคือหมู่เขานะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีนะครับว่าเป็นราคาขนาด อ่าบ่แพงมากนักนะครับผมเผื่อท่านใด อยากเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ อันนี้คือบอนสีไม้ป้ายต่างๆที่ จะนำมาแบ่งวันนี้นะครับผม นี่มีอยู่ หลายกระถางอยู่นะครับสำหรับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ ราคาเบาๆกันก่อนนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ไม้ที่เคยราคาแพงหลายๆพันนะครับแต่ก่อนนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ขายไปตามฟอร์มของเพื่อนราคาผมทุกท่านซึ่งวันนี้นะครับถ้าใครยังบ่มีนะครับอันนี้คือบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับสำหรับเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี่นะครับเป็นไม้หน่อที่งอกขึ้นมาสองต้นนะครับเป็นไม้มีหัวเด้อครับผมนี่ กำลังงอกขึ้นมากระถางนี่นะครับกำลังน่ารักเลยทีเดียวนะครับกำลังเหมาะสำหรับแก่การฝึกในการเลี้ยงนะครับผม กระถางนี่ลายด่างค่อนข้างที่จะสวยนะครับจะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมมีต้นเดียวเท่านี้นะครับที่จะมาแบ่งนะครับถ้าท่านใดที่ชอบกะฝากติดต่อมาได้เลยเด้อครับผมทุกท่านซึ่งวันนี้นะครับจะเอาราคาเบาๆนะครับเผื่อท่านใดเป็นมือใหม่ที่ติดตามอยู่นะครับแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับผมแล้วมากระถางที่สองนะครับผมอันนี้กะ เป็นบอนสีป้ายตัวหนึ่งที่สวยนะครับผม นี่คือบอนสีเพชรบ้านปทุมนะครับนี่ยอดใหม่เพิ่งกำลังงอกขึ้นมานะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมมีอยู่สองต้นนะครับ ใบค่อนข้างกำลังสวยนะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้ป้ายสีชมพูอย่างนี้กะ กำลังสวยเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่ก็ถือว่าเป็นต้นที่แข็งแรงแล้วนะครับผมแบ่งอยู่สองกระถางนะครับสำหรับไม้ป้ายนะครับแต่ว่าไม้โบราณตัวอื่นนะครับผมแต่ว่าไม้โบราณตัวอื่นนะครับผมก็มีฝั่งนี้นะครับผม มาต่อกันที่บอนสีดาบขุนแผนนะครับสำหรับบอนสีดาบขุนแผนนี่จะเป็นกอได้หลายต้นนะครับผมนี่หน่องอกขึ้นเพียบเลยนะครับ สำหรับบอนสีดาบขุนแผนกระถางนี่นะครับผมมีอยู่หลายต้นนะครับเกือบสิบต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบไม้พื้นใบแดงๆนะครับผมก้านมันจะออกเป็นสีดำๆนะครับมีเอกลักษณ์นะครับ แล้วมาต่อกันที่บอนสีฮกหลงนะครับ บอนสีฮกหลงกระถางนี่นะครับเป็นต้นที่กำลังไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมอันนี้คือยอดใหม่ของเพิ่นนะครับกระถางนี่นะครับมีความพิเศษตรงที่เอ่อได้หลายต้นมากๆเลยนะครับผม อ่ะให้ชมเบิ่งนะครับ นี่ครับประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมมีหน่อแทงขึ้นรอบข้างเลยนะครับผมทุกท่านนี่เป็นกอแบบอย่างนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ เอ่ออยากได้ต้นราคาบ่แพงมากนักแต่ว่าได้จำนวนต้นเยอะนะครับผมเผื่อไปเลี้ยงต่อเอาเองนะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกฝีมือในตัวนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่อยากเอาต้นขนาดนี้ไปเลี้ยงแล้วก็ดูการการกัดสีของเขาไปเรื่อยๆนะครับท่านใดที่ชอบก็เอาไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับได้เป็นสิบกว่าต้นเลยนะครับอันนี้ก็ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบราคาเบาๆนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้มีชื่อกันบ้างนะครับผมอันนี้คือบอนสีกำแพงเงินนะครับสำหรับบอนสีกำแพงเงินกระถางนี้นะครับมีหกเจ็ดต้นนะครับจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม ไม้ตัวนี้นะครับผมเวลาเป็นกัดสีนะครับมันจะเป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะสวยนะครับอันนี้ก็ ฟอร์มที่ไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมก็เป็นไม้ตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ หรือท่านใดชอบไม้ใบยาวอย่างเช่นบอนสีนาคราชนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี่นะครับเป็นไม้มีหัวนะครับมีอยู่ห้าหกต้นนะครับผมทุกท่านนี่ เป็นไม้หน่อกำลังงอกขึ้นนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันนะครับผมเผื่อท่านใดที่ชอบไม้ใบแดงใบเรียวยาวที่เป็นต้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ อันนี้ราคาก็บทถือว่าแพงนะครับเนื่องจากเป็นราคาที่รวมส่งแถมไม่บวกเพิ่มอีกต่างหากนะครับผม หรือว่าท่านใด อยากได้บอนสีพื้นใบสีขาวนะครับผม อย่างเช่นบอนสีสหัสเดชะนะครับผมสำหรับกระถางนี่นี่ครับได้เป็นกอแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะครับผมประมาณอ่าจักเกือบสิบต้นนี่แหละครับผมทุกท่านแต่ว่าได้ต้นใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผม อ่าเป็นกอแบบกำลังหนาลักนะครับอันนี้ก็จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นฟอร์มขนาดกลางๆนะครับโบเมนไส้เบบีเด้อครับผมทุกท่านอันนี้ก็สำหรับท่านที่ชอบกอราคาที่ กลางๆนะครับผม มาชมกันต่อที่ไม้ใบใหญ่กันบ้างนะครับผมอันนี้เป็นใบกลมมนนะครับสำหรับกระถางนี่คือบอนสีเดือนมกราคมนะครับมีอยู่สามต้นนะครับเป็นบอนค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับกระถางนี่ ขอสักสามร้อยรวมส่งแล้วกันนะครับผมอันนี้เนื่องจากเป็นราคาที่จัดราคาพิเศษให้แล้วนะครับผมท่านใดที่ชอบกะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมที่มาแบ่งวันนี้นะครับผมท่านใดชอบไม้ป้ายกะมีอยู่สองกระถางหรือว่าท่านใดที่ชอบไม้โบราณต่างๆนะครับเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมเนื่องจากผมเลี้ยงนอกตู้อยู่แล้วสำหรับไม้ที่อยู่ทางสวนนะครับผมอันนี้ก็นำมาแบ่งแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยหนุนและมารับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ